น้อง3 เดือนเสื้อผ้าไม่ได้ใส่นอนแล้วก็มีผ้าขนหนูอยู่บนที่นอน เปียกไปด้วยปัสสาวะมีแมลงวันตอม ตัวน้องเนี่ยซีดเหลืองแล้วก็ตรงปากอะค่ะสังเกตจะเป็นขุยลอกแล้วเหมือนติดเชื้อแล้วล่ะ ข้างๆ ก็มีพวกคราบนมที่เหมือนชงทิ้งเอาไว้ แม่ไปไหนครอบครัวเนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดคือพ่อถูกจับยาเสพติด
ครับ
แม่ก็เลยไม่อยู่ไปเยี่ยมพ่อ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้ามาดูเนี่ยปรากฏแม่กลับมาค่ะเจอพอดีเลยแม่บอกว่า คือตอนนี้ไปเยี่ยมสามีสามีติดคุกอยู่ถามว่าทำไมปล่อยลูกอยู่คนเดียวบอกก็มันไม่มีคนคอยดูแล
คือไม่ได้แจ้งเกิดอะไรเลยเหรอ
ยังไม่ได้แจ้งค่ะ
เราเห็นลูกสภาพแบบนี้ไม่ห่วงไม่อะไรเลยเหรอ
ห่วงค่ะหนูเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้พอดีว่า แฟนเขาให้พาไป
เอาวันนี้เอาไปโรงพยาบาลได้ไหม
ไปโรงพยาบาลไหนคะ
เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่เขาจะเอาไปโรงพยาบาลเอาไปได้ไหมวันนี้ ลูกเอาไปรักษาก่อนได้ไหมเนี่ยน้องดูแย่มากเลยนะ ได้ไหม
ค่ะ
สงสารไหมสงสารลูกไหม
ค่ะ
คิดบ้างไหมจะเอาไปโรงพยาบาล
คิดค่ะ
ตอนนี้เราติดปัญหาอะไรอยู่
ก็ไปไหนมันก็ลำบากไปโรงพยาบาลวิทยามันก็ไกลอะค่ะ